เนี่ยนะครับ คือ ตัวที่ว่าว่ามันมีปัญหาแล้วปัญหาอีก ไม่ติดสักที นี่ เพิ่งได้กรองอากาศมาใหม่ ถอดกรองอากาศมาดู จะได้เห็น ในกรองอากาศใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ติด เนี่ยครับ ตัวกรองอากาศ เฮ้ย จริงๆก็มีนะ น้ำมันก็มาหน่อยหนึ่งแล้วนี่ เออ อย่างนี้คือ ผมไม่รู้ว่าอย่างนี้คือน้ำมันมาหรือเปล่านะ แต่ก็มันก็ไม่ได้แบบปุบๆพ่นมาใส่มือ เหมือนอย่างที่ เคยบอกไว้ในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะ เฮ้ย ผมปรากฏว่าน้ำมันเต็ม iPhone นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ